กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดก็ต้องอาศัยอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายเพื่อการเจริญเติบโต อาหารเป็นปัจจัยหลักแต่อาหารเสริมก็ต้องมีไว้เติมสิ่งที่ขาดหายไป ไม่ว่าพืช ผัก ผลไม้ ย่อมมีสารอาหารที่แตกต่างกันไป ร่างกายคนเราต้องการอาหาร น้ำ และแร่ธาตุเพื่อช่วยสร้างเสริมอวัยวะทั้งภายในและภายนอก สำหรับคุณผู้หญิงปัญหาระบบภายในเกี่ยวกับมดลูกเป็นปัญหาตั้งแต่วัยเริ่มมีประจำเดือน วัยสาวรุ่น วัยทำงาน โดยเฉพาะวัยที่มีครอบครัวยิ่งทวีความรุนแรงหนักขึ้น ให้เราแก้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น และต่อเนื่องจนถึงวัยทอง ปัญหาที่ผู้หญิงอย่างเราๆจะต้องใส่ใจให้เป็นพิเศษนั่นคือระบบภายใน ประจำเดือนมาไม่ปกติ มดลูกหย่อน ช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นในช่องคลอด ติดเชื้อง่าย คันในช่องคลอด มีระดูขาว ปวดประจำเดือน มีซีสต์ในมดลูก มีพังผืด เสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอก มะเร็งปากมดลูก ผู้ที่ตัดมดลูกหรือหญิงวัยหมดประจำเดือน มีลมเข้าออกเวลามีเพศสัมพันธ์ กล้ามเนื้อหย่อน หูรูดหย่อน เบ่งปัสสาวะไม่ออก ติดลูกยาก แท้งลูกง่าย ผิวไม่ลื่น ทาแป้งไม่ติด เกิดสิว กระฝ้า ผิวพรรณหมองคล้ำ ไม่มีสาบสาว ไม่มีเสน่ห์คอยดึงดูดเพศตรงข้าม บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อภายในคุณผู้หญิง ด้วยสรรพคุณที่โดดเด่น และส่วนประกอบสำคัญ คือ เห็ดหลินจือสกัด มีประโยชน์ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค ต้านมะเร็ง บำรุงตับ บำรุงสมอง และระบบประสาท นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วย ประโยชน์ของสารสกัดจากตังกุย เป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่าสำหรับสตรี เนื่องจากเป็นตัวยาที่มีผลต่อมดลูกโดยตรง คือมีสรรพคุณในการช่วยให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ แก้ปวดประจำเดือน ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวปวดเมื่อยตามเนื้อตัว และเป็นยาระบายท้องอ่อนๆ ประโยชน์ของเบต้ากลูแคนช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ และกระตุ้นการทำงานของเซลล์แลงเกอร์ฮาน ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีหน้าที่นำเสนอสิ่งแปลกปลอมให้แก่เซลล์มาโครฟาจ โดยกระบวนการเหล่านี้จะมีผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสลดริ้วรอย และชะลอความแก่ของเซลล์ผิวหนังให้ช้าลง ประโยชน์ของแอลกลูตาไทโอนช่วยเพิ่มให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น เกิดจากกระบวนการสร้างเมลานินของร่างกาย ซึ่งกลูตาไทโอนไปลดการสร้างโดยการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส และกระตุ้นให้สร้างฟีโอเมลานิน หรือสีขาวชมพูอ่อนๆมากกว่ายูเมลานิน ประโยชน์ของสารสกัดจากเปลือกสนช่วยลดปัญหาสีผิวที่คล้ำเกินไป เช่น การเกิดฝ้ากระ นอกจากนี้ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ และจะมีส่วนช่วยป้องกันอาการแดดเผาจากการได้รับแสงแดดมากเกินไป ประโยชน์ของสารสกัดจากขมิ้นชัน มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี ที่เข้าสู่ร่างกาย แล้วจะทำงานพร้อมกันทั้งสามตัว จึงมีผลทำให้ช่วยลดไขมันในตับ สมานแผลภายในกระเพาะอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ทำความสะอาดให้ลำไส้ เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดมะเร็งตับ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิวหนังกำจัดเชื้อราที่ปนเปื้อนในอาหารที่กินเข้าไป แล้วสะสมในร่างกาย เตรียมก่อตัวเป็นเซลล์มะเร็ง ช่วยขับน้ำนมสำหรับสตรีหลังการคลอดบุตรได้ดี ช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา และช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง โรคหัวใจได้อีกด้วย บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด